สวัสดีครับ เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจ เจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจึงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้า ครวญหา โอ้ใจ นะเออใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ ช่วยกันร้องนะครับ ข้างบนสบายดีนะครับ โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอเฝ้า ครวญหา โอ้ใจ นะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ สวัสดีครับ หลับหมดยังครับเนี่ย โอ้โห ท่าทางจะไม่อันนี้จะเป็นโอกาสสุดท้ายนะครับสำหรับทุกท่านที่จะแบบเผลองีบหลับหรือว่าพักผ่อน หรือจะ เรียกว่าสนทนาธรรมหรือนั่งสมาธิอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมร้องไปแล้วเนี่ยนะครับต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเดือดขึ้นเรื่อยๆเดือดขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับโรงพยาบาลอยู่ใกล้ครับ <laughs> ตรงนี้มีโรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลกลางแล้วก็อีกหลายๆโรงพยาบาลนะครับ สบายดีนะครับทุกท่านครับ พี่เขาบอกว่าบัตรขายหมดเกลี้ยงเลยนะครับแต่ว่าตรงที่ยังไม่ได้มาเนี่ยอาจจะรอลิฟต์อยู่ข้างล่าง <laughs> หรือว่าตัดสินใจผิดนะครับขับรถมาเองเลยยังมาไม่ถึงนะครับถ้ามา BTS ป่านนี้ถึงไปนานแล้ววันนี้ผมก็มา BTS นะครับ ก็เป็นการขนส่งมวลชนที่ทำให้เรานั้นลด การปล่อย มลภาวะด้วยนะครับเพราะว่าเราถ้าเรายังใช้รถน้ำมันอยู่เนี่ยก็ นะครับทำให้โลกเราร้อนขึ้นร้อนขึ้นอุณหภูมิของโลกใบนี้ก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งอุณหภูมิทางการเมืองภูมิรัฐศาสตร์อะไรต่างๆนานานะครับ นี่ก็ได้รับการทาบทามมาว่า อยากจะให้ผมมาทำเรื่องของข่าวต่างประเทศหรือเรื่องของสถานการณ์ต่างประเทศกับทางแนวหน้าออนไลน์นี่ควรจะมาดีหรือไม่มา จะมาดีไหมครับ ขอเสียงหน่อยนะครับสนับสนุน รับรองว่า <laughs> ถ้ามานะครับจะมาเพิ่มความระอุอีกด้านหนึ่งนะครับสงครามไม่ใช่เรื่องของการเมืองระหว่างประเทศนี่ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานยิ่งกว่าละครหลังข่าวของบ้านเราอีกเป็นไหนๆนะครับยิ่งกว่าสามก๊กอีก ก็ผมไม่ได้รู้อะไรมากได้แต่ฟังจากผู้รู้ทั้งหลายนะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวข้อมูลจากการทำงานด้านข่าว เฉพาะต่างประเทศเนี่ยนะครับ มาประมาณกี่ปีแล้วตั้งแต่ปี 2019 นะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เอาละครับผมมีเพลง ของครูไพบูลย์ บุตรขัน รู้จักท่านไหมครับ เพลงของท่านเนี่ยแต่งไว้เยอะแยะมากมายแล้วก็เพลงที่ท่านแต่งเอาไว้เนี่ยเอาไปร้องทั้งในส่วนที่ในช่วงที่ท่านแต่งเพลงเอาไว้เนี่ยตอนนั้นวงการเพลงเรายังไม่ได้แตกแขนงออกเป็นลูกกรุงกับลูกทุ่งนะครับก็ยังเป็นเรียกว่าเป็นเพลงไทยสากลอยู่ และเพลงที่ผมกำลังจะร้องเนี่ยผมได้มีโอกาสบันทึกเสียงเอาไว้ เมื่อหลายปีก่อนนะครับแล้วก็เมื่อปีที่แล้วนี่ก็ได้มาบันทึกเสียงใหม่อีกครั้งหนึ่งกับดนตรีใหม่ เป็นเพลงที่มีคนเอาไปร้องทั้งในแนวลูกทุ่งและลูกกรุง ศิลปินหลากหลายในประเทศเราก็ร้องเพลงนี้เอาไว้ ก็เป็นเพลงที่ เวลาจะร้องเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับบางทีมันรู้สึก เห็นภาพแล้วก็รู้สึกตื้นตันกับเนื้อเพลงของท่านเนี่ย ตอนที่ร้องบันทึกเสียงก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรเพราะว่า ร้องไห้ <laughs> นะครับแต่ว่านี่จะพยายามจะไม่ร้องไห้ที่จะร้องเพลงนี้ให้กับท่านฟัง เพื่อเราจะได้ระลึกถึงครูไพบูลย์ บุตรผันซึ่งท่านก็ได้รังสรรค์เพลงของท่านไว้ให้เราได้ฟังกล่อมเกลา ทำให้เรามีความสุขเลยเยอะแยะทั้งที่เรารู้ว่าเป็นเพลงของท่าน และไม่รู้ว่าเป็นเพลงของท่านเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับเพลงที่ผมจะร้องชื่อ ขวัญใจคนจนครับ ดวงใจของคนจนจนเช่นฉัน ช่างงามโสภาผ่องพันทำไมใจฉัน จึงฝันถึงเธอ ยามนิทราแนบหมอนฉันนอนละเมอ ติดตามเรียกนามของเธอ ตื่นเผลอ ว่าเธอแอบอิง เทวีฉันเอ่ยเพียงเคยพูดกัน โซ่ทองคล้องใจผูกพันเป็นจอมใจขวัญจนฉันรักจริง ดังสำเนียงกระซิบน้ำทิพย์แม่ปิง หลั่งไหลจากใจยอดหญิง เป็นมิ่งขวัญใจคนจน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยพักหลับไหล ฝันถึงจอมใจ ฉันสุขใน กมล สร้างสรรค์สวรรค์ประสาจน วิมานรักเรามีสองคน เป็นความสุขล้น ฉันมีจอมใจ ดวงใจฉันมีเทวีสวรรค์ อยากจนก้มหน้าฝ่าฟันพาดวงใจฉัน ลอยฝันแสนไกล มีรักเดียวเหนี่ยวน้อมประโลมหัวใจเชิดชูบูชารักไว้ ขอให้รักนิรันดร เหน็ดเหนื่อยเมื่อยพักหลับไหล ฝันถึงจอมใจฉันสุขใน กมล สร้างสรรค์สวรรค์ประสาจน วิมานรักเรามีสองคน เป็นความสุขล้น ฉันมีจอมใจ ดวงใจฉันมีเทวีสวรรค์ อยากจนก้มหน้าฝ่าฟันพาดวงใจฉัน ลอยฝันแสนไกล มีรักเดียวเหนี่ยวโน้มประโลมหัวใจเทิดทูนบูชารักไว้ ขอให้รักนิรันดร มีรักเดียวเหนี่ยวโน้มประโลมหัวใจเทิดทูนบูชารักไว้ ขอให้รักนิรันดร ขอบคุณมากครับรู้จักเพลงนี้ใช่ไหมครับ ใครที่มีประสบการณ์ร่วมนะครับ ก็หวังว่าคงจะถูกใจนะผมพยายามอย่างยิ่งเลย <laughs> จะไม่ให้น้ำตามันไหลออกมานะครับ วันนี้นี่ส่องดูแล้วก็มีแต่พี่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยอะที่เห็นมาเนี่ย เขาบอกว่าเป็นสวผมหมายความว่าอะไร อ๋อสวยเวอร์สวยเวอร์ ไหนใครรู้ตัวเองว่าสวยเวอร์ขอไฟหน่อยได้ไหมฮะ ขอไฟหน่อยได้ไหมครับหรือว่าแบตหมดแล้ว <laughs> ใครสวยเวอร์ขอไฟหน่อยครับนั่นแหละครับเราจะมอบเพลงนี้นะครับให้กับคนสวยเวอร์ทุกคนที่นี่ครับ ร้องด้วยกันนะครับเป็นผลงานของคุณจรัญมโนเพชรที่ผมได้มีโอกาสนำมาบันทึกเสียงใหม่ครับ อ้าวอ่ะลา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  ลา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  ลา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  ลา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  พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องชายคนนี้ได้กะ จำได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ยิงมาไล่จับ จะงับผมเอาไปเป็นแฟนลาลา เจอกันเมื่อ2-3 ปีก่อน ผมยังละอ่อนและสนแก่น ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเอาเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องชาย พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ บ่อยากเป็นน้องชายแล้วล่ะ ลองว่ายังไงไม่บอกอ้าวลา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  เดี๋ยวลองด้วยกันนะครับโอเคไหมครับพร้อมกันเอ้า ลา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  ลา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 เจอกันเมื่อ30 ปีก่อน ผมยังละอ่อนและสนแก่น ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเอาเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องชาย พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเกษียณแล้วครับ จะฮักพี่บ่มีนาย บ่อยากเป็นน้องชายแล้วล่ะ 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 อะลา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  ลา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  ลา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  ขอเสียงพี่สาวหน่อยครับ ไม่มีพี่สาวเลยเหรอมีแต่พี่ชายหมดเหรออะไรเนี้ย ขอบคุณมากครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสบายดีนะครับ อ้าว เขาบอกว่าถ้าเป็นผู้สูงวัยเนี่ยจะกรี๊ดไม่ได้ จริงหรือเปล่า เขาบอกว่าคนสูงวัยจะกรี๊ดในใจ หรือไม่ก็ต้องกรี๊ดแบบกรี๊ดกรี๊ด กรี๊ดแบบประดิษฐ์ประดอยนิดนึงนะครับนุ่มนวลเอาขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหมครับ โอเค แสดงว่ายังมีแรงอยู่นะครับ ผมก็เลยขอมอบเพลงนี้ซึ่งเป็นผลงานของคุณจรัลมโนเพชรเหมือนกันที่แต่งเอาไว้เหมือนกับท่านจะรู้ได้ยังไงนะว่าคนอย่างพวกเราเนี่ยก็ต้องการกำลังใจเหมือนกันนะครับในการที่จะ ต่อสู้เพื่อบ้านเมืองเพื่อสิ่งที่ดีให้กับสังคมของเราให้กับลูกหลานของเรา เพราะฉะนั้นทุกท่านก็จะได้รางวัลนี้นะครับรางวัลแด่คนช่างฝันครับ ลองด้วยกันนะครับ เอามือขึ้นมาตบประสานไปพร้อมๆกันครับผม อยากกลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปลเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครขวางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองที่ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากหนาม ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ ขยับเลยครับพี่ครับขยับเลยครับ บนทางเดินที่มีขวากน้ำถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ ให้เธอ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิดให้เธอ ให้เธอ ขอบคุณมากครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับผมขอให้สุขภาพดีแล้วก็โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
มาแล้วค่ะ ปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับคุณสุชาติ ชวางกูรด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
มาแล้วค่ะรุ่นใหญ่มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่แท็กซี่ครับเข้ามาใกล้ๆได้ครับพี่ผมฉีดยาแล้วไม่กัดนะ
สวัสดีครับ ก็
<laughs> รุ่นใหญ่มาแล้วย่อมเป็นสัญญาณนะคะว่าเรากำลังมาถึงช่วงพีคของแนวหน้าทอล์กแล้วค่ะ
โอ้ โอเคตอนนี้ประหลอดกำลังจะแตกแล้วใช่ไหม
เชื่อว่านะคะหลายๆคนเนี่ยคงจะรู้แล้วล่ะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญยังไงนะคะพี่เป๊ปซี่ว่าเลยโซโล่เลยว่าวันนี้เราจะถึงช่วงอะไร
ก็จะเป็นช่วงคุณชวนหลีกภัยนะครับซึ่งท่าน
<laughs>
ก็เป็นอดีตคือผมกับคุณเด้งบุรดมเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักข่าวที่ได้มีโอกาสทำงานข่าวแล้วก็ได้ติดตามท่านนายกตอนเป็นนายก2 ครั้งนะครับเป็นประธานสภา
ใช
ก็2 ครั้งนะครับ
่ อืม
ก็เป็นนักการเมืองที่ต้องบอกว่าโดดเด่นใน เป็นความหวังของบ้านเมืองนะครับในยุคสมัยหนึ่ง วันนี้ก็ทางแนวหน้าก็จัด ทอครั้งแรกเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว
อืม ใช่ค่ะเมื่อปีที่แล้ววันที่ถ้าจำไม่ผิดนะวันที่22มิถุนายนค่ะ
ได้เชิญท่านมา ครับแล้วก็สถานการณ์วันนี้นี่ถ้าเทียบกับครั้งที่แล้วเนี่ยก็ถือว่า
อืม
เปลี่ยนไป ทางการเมืองนะครับก็มีความเคลื่อนไหวแล้วก็
ใช่ ค่ะ
โดยเฉพาะคุณสทรเนี่ยก็เข้ามา วุ่นวายจนเราเห็นหลากหลายเรื่องนะครับที่มันกลับทำให้เราย้อนกลับไปคิดถึงเหตุการณ์ในอดีตช่วงที่ มีอำนาจอยู่ครั้งนั้นนะครับเรื่องเราก็เห็นปรากฏการณ์ในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาในเรื่องของการแทรกแซงสื่อเนาะ ก็มีนักข่าวน้องเราเล็กๆคนหนึ่งนะครับที่เป็นผู้ประกาศก็ไปโดนข้อหาหมิ่นประมาท
ค่ะ
แต่ว่ากรณีเที่ยวนี้ก็เหมือนกับยกชุดใหญ่มาเลย เป็นนายตำรวจจากทาง สำนักงานสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหมิ่นประมาท
อ่า อืม
คดีหมิ่นประมาทนี่ผมก็เคยโดนนะครับเราจะรู้ก็ต่อเมื่อมันมีหมายศาลมา
อืม
แต่ว่ากรณีของน้องอ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะอ้น
น้องอ้นนี่ก็ ตำรวจยกกันไปชุดใหญ่แล้วก็ไปยึดคอมพิวเตอร์ยึดอะไรซึ่งเห็นได้นะครับว่ามันเป็นการกระทำที่มันเกินเลย
อืม
แล้วมันก็นึกย้อนไปถึงช่วง ก่อนมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองปี 49 เราก็เห็นบรรยากาศการเมืองในช่วงนั้นที่สื่อเนี่ยนะครับถูกคุกคามอย่างที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นลักษณะนี้ที่ใช้ปปงเนาะ
อืม
ไปตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินของคนข่าวคนหนังสือพิมพ์ในช่วงนั้นนะครับพี่เปลวสีเงินคุณสุทธิชัย
อืม
คุณเทพชัยพี่โสพลองค์การ อันนี้ก็เลยเป็นบรรยากาศที่เหมือนกับว่าไม่ได้คิดว่ามันจะได้กลับมาลักษณะอย่างนี้ในช่วงลุงตู่นะครับที่เป็นยุคที่ถูก
ค่ะ
มองว่าเป็นยุคเผด็จการแต่ว่ามันก็ไม่มีเหตุการณ์อะไร
อืม อืม
ลักษณะที่มาคุกคามการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยในยุคเผด็จการเนี่ยโอ้โหเต็มเหนียวเลย
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เรากำลังกลับเข้ามาสู่โหมดซึ่ง ไม่น่าเชื่อว่ามันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันก็กลับมาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่จะพูดเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้ดีที่สุด หนีไม่พ้นค่ะคุณชวนหลีกภัยค่ะขอเชิญพบกับท่านได้เลยค่ะ